อ่ะวันนี้สำหรับใครที่มาดู Mac นะ มี Mac มาใหม่ มี Mac มาใหม่ หลายตัว
เย็นไว้
<laughs> เหรอคนไม่มีดู
รอแป๊บนึงเหรอ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอ้โหแล้ว
มีหรือยังค่ะเข้ามาดูก่อน
หน้าหน้าตาใครใส่เอฟเฟกต์อะไรอย่างนั้นวะน่ะ โอ้โห โอ้โหเครื่องเครื่อง
ใครผ่านมาอย่าอย่าเพิ่งเลื่อนหนีนะคะแวะเข้ามาดูก่อนค่ะ
เครื่องเครื่องนี้ใส่เอฟเฟกต์
Mac มือสองราคาถูก
ใส่เอฟเฟกต์ซะแบบ เป็นโจ๊กเกอร์ไปเลยน่ะ
อย่าเพิ่งปัดทิ้งอย่าเพิ่งปัดทิ้งค่ะอย่าเพิ่งปัดทิ้งแวะมาก่อนวันนี้อาจารย์มาเอง เอ๊ะเองนะ
ใครสำหรับสำหรับใครอยากได้ Mac อยากได้ Mac มือสองใช้ ตอนนี้มาใหม่หลายตัวตระกูล m1 มาหลายตัว ใครสนใจ m1 นะ m1 Pro กับ Air นี่ความเร็ว speed เท่ากันเลยนะ มากันหรือยังมากันหรือยัง
มาแล้วค่ะ
สำหรับคนอยากได้ Mac นะอยากได้ Mac วันนี้ ผมพูดรอบเดียวจบนะรอบเดียวจบคือสำหรับคนที่ชอบ m1 นะ m1 นี่เป็นอะไรที่แบบใช้แล้วคุ้มมากคนที่ใช้ตระกูล Mac หรือว่าตระกูล Air ชอบ m1 m1 อย่าง Air m1 เงี้ยเร็วกว่า Pro เลยนะเร็วกว่าเร็วกว่า Pro รุ่นเก่าปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เร็วกว่าไอตัว m1 ทดสอบมาหมดละนะครับ สำหรับตัว Mac อ่ะตัวแรกมาดูกัน ตัวนี้เลย เห็นไหม ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ต้องสนใจกล้อง
ตัวนี้นะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Air m1 ปีสองศูนย์ เบาเงียบไม่มีพัดลม แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ ห้าหนึ่งสองแรมสี่สำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใช้งานทั่วไปแล้วก็ไอตัวเนี้ยพิเศษตรงนี้มันเร็วมากมันสามารถตัดต่องานทั้งวิดีโอแล้วก็ทางกราฟิกได้อย่างเนียนและราคาไม่แรงด้วยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่ ตัวนี้ดีมากครับดีมาก ถามว่าบางคนถาม Air กับ Pro ต่างกันตรงไหนอาจารย์บอกตรง Air มันไม่มีพัดลม Air มันเงียบเวลาพกไปไหนมันใช้ง่ายมันไม่มีพัดลม แล้วก็ ความเร็วที่โอเคนะครับ ที่ด้อยกว่า Pro ก็มีแค่หน้าจอเขาสว่างเบากว่านิดนึงเท่านั้นแต่ตัวนี้บอกไปเลยถูกมาก m1 ปีสองศูนย์สองศูนย์นะครับ มีตัวเดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะ ห้าหนึ่งสองด้วยอันนี้เอาไปเลย สามหมื่นสามพัน ตัวที่หนึ่งผ่านนะ อ่ะตัวที่สอง ตัวนี้เป็น Pro ครับ Pro m1 สำหรับหลายคนที่อยากต้องการแรงๆนะต้องแรงเป็น Pro m1 ปีสองศูนย์สองศูนย์เหมือนกันแต่ว่าฮาร์ดดิสก์เขาอ่ะสองห้าหกจะน้อยกว่ารุ่นเมื่อกี้หน่อยนึงสเปคเท่ากันนะคือ ซี พี ยู m1 m1 นี่คือความเร็วใกล้ๆกันมากเลยไม่ต่าง ตัว Pro ข้อดีของมันคือหนึ่งหน้าจอเขาจะ สว่างกว่าหน้าจอนี้คือจะปรับได้สว่างกว่าแล้วก็รวมถึงมีมี taskbar ตรงนี้เป็นเป็นตัวสัมผัสนะครับแล้วก็ ตัวสัมผัสแล้วก็เห็นไหมครับว่ารูปร่างเขาจะต่างกันนิดนึงอันนี้จะหนากว่านิดนึง สามารถมีพัดลมนะ มีพัดลมแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆได้ แบตเตอรี่รุ่น m1 เนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็น Air หรือว่าตัว Pro นะที่ผมทดสอบนะ m1 น่ะแบตเตอรี่อยู่ได้มากกว่า แปด ชั่วโมง อยู่ได้นานมากมากกว่ามากกว่าไอ้เครื่องรุ่นก่อน อยู่ได้มากกว่า แปด ชั่วโมงลองแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ m1 ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน มีประกันนะ สามหมื่นแปดพัน มีประกันศูนย์ตัวนี้หมดมีนา หมดมีนาปีหน้า หกหก นะครับ ใครสนใจมีตัวเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ โปร m1 สองห้าหก มีประกันศูนย์นะครับตัวนี้ อ่ะ อีกตัว อันนี้ อันนี้ m1 เหมือนกัน อันนี้ m1 เหมือนกันนะ อันนี้ m1 เหมือนกัน m1 แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยต่างกับตัวเมื่อกี้คือสีมันจะไม่เหมือนกันไหม สีมันจะ สี สี สีมันจะแบบสว่างหน่อย แล้วก็ที่อ่าที่ต่างไปคือแรมตัวนี้แปด แรมตัวนี้แปดเลยนะ แรมแปดจิกเลยนะ แรมแปดจิกแล้วก็ เอส เอส ดี สองห้าหก เอส เอส ดี สองห้าหก ตัวนี้แรมเยอะกว่า แต่ราคาถูกกว่า อ่า เห็นไหมทำไมราคาถูกกว่า เพราะตัวนี้มีไม่มีประกันนะ ตัวนี้มีมีประกันร้านสองเดือน แต่ว่าประกันศูนย์ไม่มีแล้ว อ่า เป็น m1 แรมแปด สองห้าหก ใช้งานได้สบายๆกับทุกแพลตฟอร์มนะ m1 ผมบอกแล้วนะ มันมีพัดลมมันใช้งานนานได้ แล้วก็หน้าจอหน้าจอสว่าง แล้วก็มันก็ขึ้นนะครับ เป็น MacBook Pro สำหรับคนที่ต้องการแรมเยอะก็ตัวนี้เลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่แค่ สามหมื่นหกพัน อ่ะ ถูกมากอ่ะ นี่ถูกมาก สามหมื่นหกพัน เอง ถูกมาก สามหมื่นหกพัน อ่ะ อีกตัว ตัวนี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย อุ้มไม่ได้ มันหนัก ตัวนี้เป็น เป็น MacBook Pro นะครับ ปี ปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ เป็น i เป็น ไอ เซเว่น Intel ไอ เซเว่น แรมไม่ธรรมดา แรมสิบหก ตัวนี้แรมสิบหกนะ แรมสิบหก ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์สองห้าหก นะครับ มี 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 อ่า มีทาร์กมาเป็นตัวสัมผัสเรียบร้อยละ สำหรับใครที่ชอบแบบตัวใหญ่นิดนึง เอาไว้ใช้งาน แล้วก็ใช้งานยาวๆได้ เพราะว่าตัวโปรรุ่นก่อนเนี่ยเป็น ไอ เซเว่น นี่แรมสิบหก ตอนแรกแพงมากนะครับ แต่มาวันนี้ มาวันนี้นะ วันนี้แค่เท่าไหร่เอง แค่ถูกมากอะ่ะ เห็นราคาแล้วถูกมาก สามหมื่นหกพัน ตรงนี้ สามหมื่นหกพัน เท่า เท่า เท่าเครื่องก่อนเลยไม่ต่างกันมาก สามหมื่นหกพัน ตัวใหญ่กว่า ไอ เซเว่น แล้วก็สำหรับคุณที่ชอบจอใหญ่นะ แล้วก็ Memory สิบหก สองห้าหก ต้องตัวนี้เลย อ่ะ อีกตัว ตัวนี้ เปิดไม่ติดไม่ได้ชาร์จแบตไม่เป็นไร ปิดแล้วนะอ่าตัวนี้ ตัวนี้คือ ไอ เซเว่น นะ ไอ เซเว่น ตัวท็อป ตัวท็อปต้องบอกว่าตัวท็อปปี สิบเจ็ด ตัวท็อปปี สิบเจ็ด อ่ะเร่งแสงหน่อย ตัวนี้ตัวท็อปปี สิบเจ็ด แรม สิบหก แรม สิบหก แล้วก็ที่สำคัญนะ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสอง นี่คือตัดต่อได้สบาย แล้วมีการ์ดจอ สอง ตัวในตัวนะครับ ตัวนี้การ์ดจอเป็น Radeon สี่ จิก แล้วก็มี Intel ด้วย ตัวนี้ถือว่าเหมาะสำหรับงานตัดต่อทีเดียว ไอ เซเว่น แรม สิบหก ฮาร์ดดิสก์ ห้าหนึ่งสอง ราคาเบามาก เป็นตัวท็อปปี สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เอาไปเลยผมให้ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นแปดพัน นะ มีตัวเดียว อ่ะ อีกตัว final สำหรับไลฟ์วันนี้ final สำหรับไลฟ์วันนี้ ใครต้องการทักมาได้เลย ตัวนี้ MacBook Pro เหมือนเดิม MacBook Pro เหมือนเดิม อ่า MacBook Pro เหมือนเดิมนะ ตัวนี้นะ
ขออาจารย์ยืนฝั่งนู้น
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม โอเค ตัวนี้เป็น MacBook Pro เหมือนเดิมนะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะ ปี สองพันสิบแปด แรม สิบหก เป็นแรม สิบหก ที่อันนี้เป็น ซี พี ยู ไอ เซเว่น ป่ะ อ่า ตัวนี้ ไอ เซเว่น นะ ไอ เซเว่น แรม สิบหก แล้วก็ เอส เอส ดี สองห้าหก สภาพใหม่มาก จอก็ จอก็โอเค ไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีริ้วรอย ตัวนี้เอาไปเลย สามหมื่นเก้าพัน ผมบอกเลยนะ ผมบอกเรียงตัวแล้วนะ ก็สามารถทักหลังไมค์ได้ หรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ติดต่อที่ inbox ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ไลฟ์แค่นี้แหละฮะ เบาๆคนมาดูกี่คนวะเนี่ย